โทรหาใคร
หาป๊า
ป๊าไหน
ไง
ฮะ
ไง ก็เนี้ยก็เนี้ย
คนไหน
ก็คนนี้
โอเค ดูดิว่าป๊ารับอ่ะ
ป๊าขับรถอะ
ป๊าไปไหน ฮะ ขับรถไปไหน
ไม่ขับ
ขับรถไป ขับรถไปทำอะไรถึงไม่รับโทรศัพท์พอตเตอร์
หรือว่าเกิดเหตุมั้ง
ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะดูดิป๊ารับอ่ะ
ป้าไม่รับอ่ะป้าเกิดเหตุป่ะ ไม่ดีกะ พี่ยายทำไมพี่หมอดีกะ พี่ยายทำไมพี่ของดีกะ
อาหารมาดูดิ
เขาเล่น ไม่เห็นรับอ่ะ ป้าไม่รับอ่ะ
แย่แล้วป๊าทำอะไรไม่รับอ่ะ
หรือว่าป้าจะไม่
ง่วงยัง
ง่วงแล้วอ่ะ
ไปเก็บของเล่นมาต่ออะไรเนี่ย
ขอบคุณ
ไปเก็บของเล่นก่อนปะ แต่ป๊าขึ้นมารับแล้วเดี๋ยวยายเรียก ถ้าป๊าไม่ขึ้นมารับก็นอนกับยายเด้ ป๊าเก็บของเล่นก่อน
ยังนอนไม่หลับไม่อยากยาย
ฮะ
นอนไม่หลับยาย
ทำไมนอนไม่หลับ
หนูนอนไม่หลับยาย
<laughs> เหตุใดเหตุใดเจ้าถึงนอนไม่หลับกับยาย
ก็หนูอ่ะเป็นตะ
อะไรนะ
เป็นตะ
หันมาพูดดีๆดิ
หนูเป็นตะ
หนูเป็นอะไรนะ
เป็นตะ
ฮะ
เป็นตะ
ตะพ่อของแก ทำไมถึงยังอยู่กับยายแล้วนอนไม่หลับ
ก็หนูอ่ะดูทักทายตัวหนูไปหนูก็ฝันไปเลยอ่ะ
อะไรนะ
หนูก็ฝันไปเลยอ่ะไม่ ทำไมหนูนอนแล้วเช้าเลยอ่ะ
มันก็สมควรที่นอนแล้วเช้าป่ะ
ทำไมยายเปิดทีวีอ่ะ
ก็ยายยังไม่ได้นอนอ่ะ ตกลงนอนกับยายเปล่า
ไม่นอนไม่ใช่ตื่นเช้าแล้วทำไมยายเปิดทีวีอ่ะ
ทำไม ก็ตอนเช้าเช้ายายตื่นเนี่ยก็ต้องเปิดทีวีป่ะ
เอ้า ยังไม่ได้นอนเลยยาย
ใครไม่ได้นอน
ยายแหละยังไม่ได้นอนอ่ะ
ยายอะนอนเองอะไม่ได้นอนวันนี้เองตื่นกี่โมง
ยายแหละตื่นอยู่โมง
ฮะ วันนี้พอตเตอร์ตื่นกี่โมงพูดดิรู้ป่ะว่าตัวเองตื่นกี่โมง
สี่ เจ้า
กี่โมง
กี่โมง
ฮะ
กี่โมง
วันนี้พอตเตอร์อะ นอนนะยายขับรถไปทำงานนะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าพอตเตอร์มาตื่นกี่โมงรู้ไหมเกือบสามโมงเลยนะพอตเตอร์อะ
ได้หนูต้องไปถ้าหนูไปโรงเรียนสายหนูโดน ครูแน่เลยอ่ะ
ใช่มึงไปถ้ามึงไปโรงเรียนมึงโดนครูเล่นแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่ใช่มาโรงเรียนสายโดนโดนครูแม่เลยอ่ะ
ไปโรงเรียนต้องถ้าไปโรงเรียนต้องตื่นกี่โมง
สี่โมง
ตื่นสี่โมงพ่อมึงเนี่ยต้องตื่นสต้องตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไม่ใช่ตื่นสี่โมงเข้าใจไหม
เจ
หันหน้ามาดู
อาจารย์
เข้าใจไหม
อาจารย์